อืม วันนี้แม่บ้านผัด มะระขม ใส่กับ กระเทียมโทนดอง น่ากินมากแม่ มะระขมอยู่แล้ว กินกับกระเทียมโทนดองมันจะหวานหวานพอดี อ่าที่ร้านไม่มีขายครับ ผัดพอดี ไข่สี่ใบ ไข่เยอะ มา น่ากินมาก เพิ่ม น้ำตาลนิดนึงครับ แทนชูรส แห้งสวยนะ เราไปกินที่ร้านเขาใส่น้ำมันเยอะไปหน่อย เลยเงา โอเค เอาเลยครับ ยกมาเลย ของลูกน้องกระเทียมโทนเยอะหน่อยก็ได้ ที่เหลือก็ให้ป๋า น่าน่ากินมาก ใหญ่ ขมขม เขียวสวยเหลือง ควันลอยนี่มาหอมมากเลย